สมานเร็วดิสายแล้วจะไปไหมโรงเรียนอ่ะ
เออรู้แล้วนะ
เฮ้ยรอก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยอะไรอะไหนวะ อ้าวทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ก็เองเป็นพี่อ่ะช่วยข้าหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ก็แบ่งเท่ากันแล้ว
เอาไป
ไม่เอา
ไป
ก็บอกว่าไม่เอาก็ไม่เอาสิ
เอาไป
เฮ้ย
สมัครทำน้องทำไมลูก
ก็ดูน้องสิครับแม่
ค่อยๆคุยกันสิลูก เป็นพี่น้องกันก็ต้องรักกันสิ ถ้าเราไม่รักกันแล้วใครจะมารักเราล่ะ สามัคคีกันไว้นะลูก
ครับแม่
กับข้าวแม่เตรียมไว้ให้แล้วนะ
แล้วอย่าทะเลาะกันล่ะ พรุ่งนี้เช้าพ่อกับแม่ก็กลับแล้ว
อ่ะไปเองบ้างละเท่าไหร่ครับช่าง
ทั้งหมด20 บาทครับ
20 บาท
ไม่ให้
อ้าวก็เองเป็นคนขี่คนสุดท้ายอ่ะ
เรื่องอะไรก็ข้าไม่ได้ขี่คนเดียวสักหน่อย
ไอ้ สมาน
สมัครสมานพ่อกลับมาแล้ว นี่ของฝากครับ
ค่ะ
มา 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 มา
เอามานี่ ไปโรงเรียนได้แล้ว
เฮ้ยรอหน่อย
วันนี้เองเดินไปโรงเรียนคนเดียวแล้วกัน
เรื่องอะไรไม่ใช่ของเองคนเดียวสักหน่อย
อ้าว ก็เมื่อวานข้าเป็นคนจ่ายค่าซ่อมอะ
ฝันไปเถอะ ไปไม่ไปไม่ไป
เอา พอ สองคนนี้ทะเลาะกันทุกวันเลยทะเลาะกันมาทั้งชีวิตไม่เบื่อบ้างเลยไง จักรยานเนี่ยอยากได้เท่ากันใช่ไหม ได้ อยากให้มันเท่ากันใช่ไหม
จะให้เป็นเหมือนเดิมเท่าไหร่ครับช่าง
200 บาท
เดี๋ยวก่อน